ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในที่สุดพวกท่านก็ตอบข้า ช่วยข้าหาวิธีเร็วเข้าไม่งั้นข้าแพ้แน่ เฉินเซี่ยงตะโกนขึ้นในใจ เมื่อครู่พวกข้ากำลังคิดอยู่เลยไม่ได้ตอบเจ้าในทันที พลังความมืดของอีกฝ่ายไม่ใช่เรื่องดี ให้เวลาพวกข้าคิดก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่พวกข้าได้เห็นผู้ใช้พลังความมืด ก่อนหน้านี้พวกข้าแค่เคยได้ยิน ซูเหมยอยากระวนกระวายเป็นอย่างมาก จู่ๆหลงซี่อีกกลับหาวอด เกิดอะไรขึ้นชายคนนี้แข็งแกร่งมากขนาดนักสู้ที่แข็งแกร่งมากมายยังเลี่ยงมัน แม้แต่คนที่แข็งแกร่งกว่ามันหลายเท่ายังต้องหลีกเลี่ยง แต่พวกข้าไม่กลัวมันหรอก เฉินเซี่ยงก่นด่า เจ้ามังกรตัวเหม็นนี่เจ้าหลับเหรอ เร็วเข้า รีบหาวิธีจัดการกับมัน ผสานพลังวิญญาณและปราณเข้าด้วยกัน พลังความมืดไม่สามารถสลายมันได้ ถ้าเจ้าหมอนี่เจอตระกูลมังกรจักรพรรดิของข้า มันก็ทำได้เพียงร้องความเมตตาเท่านั้น รีบผสานปราณกับพลังวิญญาณเข้าด้วยกันแล้วทุบตีมันซะ หลงเซี่ยอีกกล่าวเฉินเซี่ยงทำตามในทันที เขาโคจรพลังวิญญาณในห้วงสมุทรของจิตผสานเข้ากับปราณแล้วถ่ายมายังแขนทั้งสองข้าง เฉินเซี่ยงคำรามลั่นก่อนที่แขนทั้งสองข้างจะปรากฏเปลวเพลิงลุกโชติช่วง เขาชกหมัดอันร้อนแรงราวกับเหล็กหลอมเข้าใส่หน้าอกและเอวของชิวเชิง กระทั่งส่งร่างของมันลอยออกไปเฉินเซี่ยงเช็ดโลหิตที่มุมปากใบหน้าของเขาดูราวกับเพลิงแดงฉาน ดูกดดันยิ่งกว่าชิวเชิงเสียอีก ก่อนหน้านี้หลิวเมิ่งเอ๋อและวาเซียงเย่เป็นกังวลต่อฉินเซี่ยง พวกนางอยากกล่าวขอให้เฉินเซี่ยงยอมแพ้ ไม่เช่นนั้นแล้วเขาจะถูกทุบตีจนบาดเจ็บสาหัส พวกนางเห็นชิวเชิงทุบตีเฉินเซี่ยงอย่างบ้าคลั่งกระทั่งเขาไม่อาจตอบโต้ แต่จู่ๆเฉินเซี่ยงกลับซัดร่างของชิวเชิงปลิวออกไปด้วยพลังปราณ ผู้ชมเงียบกริบ หวางเสวียนอ้าปากค้างพลางจ้องมองหมัดสีแดงเพลิงของเฉินเซี่ยงด้วยความไม่อยากเชื่อเป็นไปไม่ได้ ปราณไม่สามารถจู่โจมชิวเชิงได้ หวางเสวียนพึมพำชิวเชิงคือผู้ที่ตกใจที่สุดมันคือผู้บ่มเพาะพลังความมืด จะมีก็เพียงปราณขอบนักสู้ในขอบเขตนิพพานเท่านั้นที่จะสัมผัสร่างกายของมันได้ก่อนจะสลายหายไปทั้งยังไม่ทิ้งร่องรอยบนร่างของมัน แต่เฉินเซี่ยงกลับใช้ปราณชกใส่มันอย่างรุนแรงได้ นี่ก็หลายปีมาแล้วที่มันได้ไม่สัมผัสถึงการถูกจู่โจมด้วยปราณ ร่างกายของมันถูกจู่โจมด้วยปราณอันร้อนแรงราวกับถูกเหล็กร้อนจี้ใส่ ชิวชึ่งตะเกียกตะกายลุกขึ้นพลางขมวดคิ้ว ท่านทำได้ยังไง เฉินเซี่ยงเพียงหัวเราะหากเจ้าเอาชนะข้าได้ข้าจะบอก เจ้าอยากเห็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าไม่ใช่เหรอและตอนนี้เจ้าจะได้เห็นมันเมื่อได้ฟังคำกล่าวชิวเชิงจึงเร่งโคจรพลังความมืดเข้าปกคลุมร่างกายเข้ามา เมื่อครู่ข้าแค่ประมาทแต่ตอนนี้ข้าจะสลายการจู่โจมที่แข็งแกร่งที่สุดของท่านให้ดูชิวเชิงกล่าวอย่างมั่นใจมันมั่นใจในพลังความมืดของตนเป็นอย่างมากมันไม่ใช่คนเย่อหยิ่งแต่หลายปีที่ผ่านมา มีนักสู้มากมายที่มันได้ประมือและจบลงด้วยการพ่ายแพ้จู่ๆเฉินเซี่ยงเกิดลังเลข้ากลัวว่าข้าจะสังหารเจ้า ข้าไม่ได้เกลียดเจ้าข้าแค่อยากให้เจ้าพ่ายไม่ได้อยากให้เจ้าบาดเจ็บสาหัสชิวเชิงหัวเราะลงมือได้เลยถ้าพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของท่านสังหารข้าได้จริงข้าจะไม่ตำหนิท่าน แต่หากท่านไม่ลงมือเต็มที่การต่อสู้ย่อมสูญเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นสู้ตายซะยังดีกว่า แต่หากท่านสังหารข้าได้จริงนั่นนับว่าข้าไม่แข็งแกร่งพอทุกคนล้วนเห็นเฉินเซี่ยงและชิวเชิงเป็นผู้ที่ชื่นชอบการต่อสู้แม้ทั้งสองจะถูกทุบตีหรือพ่ายแพ้ต่ออีกฝ่ายทั้งสองย่อมไม่เกลียดชังต่อกัน ซึ่งแตกต่างคู่ต่อสู้ที่เฉินเซี่ยงเคยพบมาก่อนหน้านี้พวกมันเย่อหยิ่งล้นฟ้าทำราวกับเฉินเซี่ยงเป็นมดที่พวกมันจะเหยียบให้จมดินแต่ท้ายที่สุดพวกมันก็พ่ายแก่เฉินเซี่ยงและเกลียดชังเขามากขึ้น พลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเฉินเซี่ยงเป็นสิ่งที่ทุกคนสงสัยเป็นอย่างมากแม้ชิวเชิงจะเป็นนักสู้แต่มันไม่ได้บ่มเพาะปราณจึงยากที่จะระบุความแข็งแกร่งของมันได้ อีกอย่างมันยังบ่มเพาะพลังพิเศษที่สามารถสลายปราณของคู่ต่อสู้นั่นจึงไม่อาจสรุปความแข็งแกร่งของมันได้เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่นพร้อมกับแสงสีขาวเรืองรองพื้นดินยังสั่นสะเทือนเล็กน้อย ใบหน้าของชิวชึ่งยามนี้ซีดเผือดทั้งปลดปล่อยพลังเพื่อต่อต้านเหล่าผู้เชี่ยวชาญโดยรอบล้วนตกตะลึงกับพลังของเฉินเซี่ยง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคุ้นเคยและยากที่จะลืมเลือนเพราะในวันนั้นพวกเขาได้ถูกหวงเจียนเทียนใช้พลังเช่นนี้ทุบตีปราณมังกรพลังที่สามารถสังหารมังกรเฉินเซี่ยงเพียงคั่วกลั่นมันได้ขนาดเท่าเมล็ดข้าว แต่มันกลับทรงพลังอย่างที่สุดและยามนี้เขาผสานปราณมังกรเข้าไปในแขน ปราณมังกรส่งผลให้เกิดพายุพัดกวาดทุกสิ่งโดยรอบให้หายไป เหล่านักสู้ในขอบเขตนักสู้แท้จริงที่อยู่โดยรอบถูกปราณมังกรพัดปลิว จะเหลือก็แต่เหล่าผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานเท่านั้นที่ยังยืนอยู่ได้ น่าอัศจรรย์นักเจ้าเด็กนี่กลับสามารถใช้พลังเช่นนี้ได้ กู่ตงเฉินอุทานขึ้นเขาเคยประสบกับพลังเช่นนี้มาก่อนเพราะอาจารย์ของเขาใช่มันทุบตีเขาอยู่บ่อยๆหวางเสวียนใบหน้าซีดเผือด เจ้าแก่บ้าโฮหวังเจียนเทียนเคยบอกไว้ไม่ใช่เหรอว่าเมื่อบรรลุขอบเขตนิพพานเท่านั้นจึงจะใช้พลังแบบนี้ได้ชิวเชิงไม่ทราบว่าพลังที่เฉินเซี่ยงปลดปล่อยออกมาคืออะไร มันตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะเฉินเซี่ยงไม่ได้โกหกมัน เขาใช้พลังที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆ แต่หากมันรู้ว่าพลังที่เฉินเซี่ยงใช้คืออะไร บางทีมันอาจจะไม่กล่าวถึงอีกเลยก็ได้ แข็งแกร่งมาก แต่มันก็ควบกลั่นมาจากปราณ ชิวชึ่งยิ้มบาง ตราบใดที่เป็นปราณข้าย่อมสลายมันได้หวางเสวียนตั้งใจว่าจะหยุดชิวเชิงแต่เมื่อได้ยินคำกล่าวมันก็อยากเห็นเหมือนกันว่าพลังความมืดของชิวเชิงจะสามารถสลายปราณมังกรของเฉินเซี่ยงได้จริงหรือเปล่า หากมันทำได้จริงเช่นนั้น ชิวเชิงย่อมสามารถหยุดยั้งเฉินเซี่ยงในรอบนี้ได้ ซึ่งนั่นนับเป็นเรื่องดีหลงซี่อีกกล่าวเหยียดหยาม ขนาดพลังวิญญาณยังสามารถซัดมันจนหงายได้ ไอ้พวกผู้ใช้พลังความมืดนี่น่ารำคาญจริงๆมุมปากของเฉินเซี่ยงยกขึ้นเล็กน้อย นี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงจะใช้ปราณมังกรทุบตีมนุษย์ และที่สำคัญอีกฝ่ายยังวอนให้ทุบตี นี่นับเป็นเรื่องดีที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง เพราะปราณมังกรนั้นแข็งแกร่งเกินไป ทันใดนั้น เฉินเซี่ยงทะยานเข้าใส่อีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว ปราณมังกรสั่นไหวอย่างรุนแรงจนทำให้พื้นดินสั่นไหวมากขึ้น ลาก่อน เฉินเซี่ยงพุ่งเข้าใส่อีกฝ่ายด้วยรอยยิ้ม อะไรนะ ชิวเชิ่งกล่าวได้เพียง3คำก่อนหมัดที่แฝงด้วยปราณมังกรจะชกเข้าใส่หน้าอกของตนอย่างจัง โลหิตทะลักออกจากปากของชิวเชิ่งราวกับน้ำพุ ร่างของมันถูกพลังที่น่าสะพรึงกลัวส่งร่างจนปลิวหายลับตาไปในหมู่เมฆ ผู้ชมทุกคนล้วนเห็นฉากที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน หวางเสวียนตัวแข็งทื่อไปชั่วครู่ก่อนที่ร่างของมันจะหายไป มันมุ่งตามไปยังทิศทางที่ชิวเชิ่งปลิวไป เดี๋ยวท่านยังไม่ได้ประกาศเลยว่าข้าชนะเฉินเซี่ยงยิ้มพลางตะโกนขึ้น หมัดของเฉินเซี่ยงส่งร่างชิวเชิ่งลอยหายไปพลังเช่นนี้ทำให้ผู้คนสั่นสะท้านปราณมังกรช่างน่าเกรงขามนักแต่การจะบ่มเพาะย่อมเป็นเรื่องยาก เพราะผู้ที่จะบ่มเพาะได้ต้องมีปราณจักรวาลพร้อมกับร่างกายที่แข็งแกร่งเพียงพอจึงจะสามารถควบกลั่นปราณที่ทรงพลังขนาดนั้นได้แม้ผู้คนมากมายยังต้องการเคล็ดมังกร แต่พวกเขาไม่อาจขอให้เฉินเซี่ยงถ่ายทอดให้ได้มิเช่นนั้นย่อมนับเป็นการเนรคุณต่อเฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยงได้มอบแผนที่ที่นำพวกเขาไปยังดินแดนลี้ลับกระทั่งได้ทักษะวิชามากมายที่บรรพบุรุษตกทอดไว้ให้ พวกเขาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในจะเนรคุณเช่นนั้นได้อย่างไร เดิมเฉินเซี่ยงมีคะแนน 3,300 คะแนนเมื่อรวมกับอีก 3,300 คะแนนของชิวเชิ่งทำให้ตอนนี้เขามีคะแนนทั้งหมด 6,600 คะแนนซึ่งนับว่าอยู่ในอันดับที่ 10 ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกครึ่งวันถึงจะสิ้นสุดรอบเก็บคะแนนด้วยเวลาเพียง2วันเฉินเซี่ยงทะยานจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงอันดับที่10และประสบกับการต่อสู้มากมายจนได้คะแนนระดับนี้เพียงแค่3วันนับตั้งแต่เฉินเซี่ยงเข้าร่วมงานประลองก็สามารถไต่มาจนถึงอันดับนี้ได้เรื่องนี้ล้วนทำให้นักสู้ของแผ่นดินราชามากมายต้องตกตะลึงและเกลียดชังเฉินเซี่ยงมากขึ้น เฉินเซี่ยงไม่ใช่คนของแผ่นดินราชาแต่ยังสามารถไต่อันดับมาจนถึงระดับนี้แน่นอนว่าเรื่องนี้ย่อมทำให้นักสู้ของแผ่นดินราชาไม่สบายใจการแข่งขันเก็บคะแนนได้สิ้นสุดลงแล้วผู้ที่มีอันดับต่ำกว่า50ถูกคัดออกและไม่สามารถเข้าร่วมได้อีกครั้งเหล่าผู้ที่มีอันดับ50ขึ้นไปล้วนกดดันเพราะเฉินเซี่ยงเพิ่งเข้าร่วมได้ไม่นานแต่กลับกดดันคนเหล่านี้ได้เฉินเซี่ยงรอคอยประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าหวางเสวียนจะกลับมา ผู้เฒ่าหวางเขาตายหรือเปล่าเฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยความห่วงใยไม่ตาย แต่บาดเจ็บสาหัสมากหวางเสวียนส่ายหน้าก่อนจะพาตัวชิวเชิ่งจากไปกู่ตงเฉินเดินเข้ามาแตะไหล่เฉินเซี่ยงพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มอาจารย์อาตอนนี้ตำแหน่งผู้ชนะย่อมไม่ใช่เรื่องยากสำหรับท่านข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่าท่านจะใช้ปราณมังกรได้ก่อนหน้านี้อาจารย์ข้าเคยบอกเอาไว้ว่าเมื่อบรรลุขอบเขตนิพพานแล้วเท่านั้นถึงจะสามารถใช้มันได้เฉินเซี่ยงยิ้มข้าไม่รู้ว่าการแข่งขันรอบต่อไปจะเป็นยังไง ถ้าเป็นประลองเฉยๆคงจะดีข้าคิดว่าตอนนี้แผ่นดินราชาคงทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดข้า วูคามิ่งหัวเราะเป็นไปได้มากแต่อาจารย์อาหย่อมรับมือกับมันได้ในเมื่อก็เข้า50อันดับแรกได้แล้ว พวกเจ้ามีอะไรจะให้ข้าหรือเปล่าเฉินเซี่ยงมองกูตงเฉินและวูคามิ่งงั้นข้าเลี้ยงข้าวดูเหมือนกูตงเฉินจะหิวข้าต้องไปตามวินเสี่ยวเตาเจ้าอ้วนและคนอื่นๆก่อน พวกเขาไม่ได้มาดูข้าประลองคงต้องบ่นข้าแน่เฉินซิ่งยิ้มพลางกล่าวกูตงเฉินรู้สึกปวดใจเจ้าอ้วนเป็นคนชอบกินการกินของเขาน่าทึ่งมากหากไปชวนเจ้าอ้วนมาเขาย่อมผลาญผลึกศิลาของกูตงเฉินไปมากแน่ หลังจากกลับไปถึงนิกายยอดนักสู้เฉินเซี่ยงก็พบหวินเสี่ยวเตาและคนอื่นๆทันทีพวกเขาพากันไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งพร้อมกับกูตงเฉินระหว่างทางทั้งหมดพูดคุยกันว่าเฉินเซี่ยงจะเอาชนะในงานประลองราชาได้อย่างไร เสี่ยวเฉวบาดเจ็บสาหัสเขาไม่ได้มาสังสรรค์พร้อมกับคนอื่นๆจากอาหารที่สั่งมากูตงเฉินไม่ทราบว่าท้องของเขาจะรับอาหารเยอะขนาดนี้ได้ยังไงเมื่อถึงเวลากิน เฉินเซี่ยงดูราวกับภูตผีหิวโหยที่เพิ่งกลับชาติมาเกิดเขากินอาหารแพงๆมากมายโดยไม่พูดไม่จาอาหารเหล่านั้นไม่ใช่ผักหรือดอกไม้ที่ราคาไม่แพงแต่ทั้งหมดนั่นล้วนเป็นเนื้อสัตว์อสูรและสัตว์วิญญาณมันอร่อยมาก หูเชี่ยนเชี่ยนไม่ได้มาด้วยเพราะเฉินเซี่ยงหานางไม่พบแม้นางจะเป็นสตรีแต่ด้วยเพราะนางและเฉินเซี่ยงคลุกคลีกันมานานเมื่อยามที่เฉินเซี่ยงและกลุ่มมากินอาหารที่โรงแรมทุกคนต่างสวาปาม กระทั่งหูเชี่ยนเชี่ยนก็ไม่เหลือความสตรีแม้แต่น้อยกูตงเฉินและหูไคหมิงนั่งอยู่ข้างๆหูคามิ่งเพียงจ้องมองเฉินเซี่ยงและกลุ่มกินพลางยิ้มส่วนกูตงเฉินกลับแอบคำนวณเงินค่าอาหารที่เฉินเซี่ยงและพวกกินไป เหลยสงหลินและเหลยจงเป็นชายที่ร่างกายกำยำใหญ่โตส่วนเจ้าอ้วนคือผู้เชี่ยวชาญการกินเหลียนหมิงตงมาจากเกาะบงกฎที่ร่ำรวยและสูงศักดิ์ดังนั้นเขาย่อมได้กินอาหารดีๆทุกชนิดมาตั้งแต่เด็ก ทุกคนในยามนี้ล้วนกินกันอย่างไม่หยุดหย่อนและที่สำคัญในเมื่อครั้งนี้เป็นประมุขนิกายเลี้ยงด้วยตนเองพวกเขาย่อมไม่สุภาพและกินกันอย่างไม่ไว้หน้า จะมีก็แต่เห่าตงชิงและเหยาไห่เฉิงที่ไม่ได้ร่ำรวยมั่งคั่งเหมือนคนอื่นๆเกือบตลอดเวลาที่พวกเขากินพวกเขามักจะชำเลืองมองกูตงเฉินไปด้วยมาเถอะพวกเรามากินให้กับวันวานที่ขมขื่นกินจนน้ำทะเลเหือดแห้ง และกินจนภูเขาถล่มทลาย555เฉินเซี่ยงเคี้ยวเนื้อสัตว์อสูรเขาหัวเราะพลางแอบมองหน้าตาของกูตงเฉินผู้ขี้งกเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากผ่านไป3 วัน 3 คืน เฉินเซี่ยงและพวกจำไม่ได้ว่ากินกันไปมากเท่าไหร่ พวกเขารู้สึกเพียงว่าหากยังขืนกินต่อไปจะบาดเจ็บภายในเอา จ่ายตังได้แล้ว เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าว พวกเขาเป็นนักสู้ดังนั้นจึงสามารถเปลี่ยนอาหารอร่อยๆให้กลายเป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาย่อยได้ไวมาก เฉินเซี่ยงเอามือค้ำสะโพกเพื่อเดิน แม้ราคาอาหารที่กินไปจะแพงแต่กูตงเฉินเป็นคนจ่ายเขาจะเซ็นไว้ก่อนก็ไม่ได้ เพราะเขาเองก็มากินที่นี่อยู่บ่อยๆจนดูไปคล้ายจะเป็นเจ้าของร้านไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงได้เพียงกล้ำกลืนฝืนทนหยิบเอาผลึกศิลาออกมาจ่ายค่าอาหาร ศิษย์พี่ ข้าว่าท่านออกจะงกเกินไปหน่อยนะ นี่ก็แค่ผลึกศิลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หวูไคหมิงแทบกล่าวไม่ออก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ